ออนิวผ่อนถูกที่สุดในโลกในประเทศไทยมาอีกแล้ว 7,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ครับผม ที่สำคัญสัญญกรรมมาด้วย จากฝั่งเพื่อนบ้าน
ยังไงทางไหน
คันนี้เป็นออนิวปี 13 ตัวโลเลย แปลงหน้าครับเป็นตัวท็อป 1.9 ปี 2019 ครับผม ถ้าตอนนั้นแปลงช่วง 2020 ได้ก็จะแปลงเป็นฉลามบกไปแล้ว แต่ว่า body มันไม่ได้ body มันไม่ได้นะครับ ก็เลยแปลงได้แค่ 1.9 โอเคไหม
โอเค
โอเค ดูรถครับผมกับค่างวด 7,000 บาท ได้ All New Blue Power ไป 1.9 ป๊าดงวดผ่อน 7,000 ได้ครับ All New 1.9 หาใสพี่น้อง 7,000 ตลอดสัญญา พี่น้องพวงมาลัยหนาดีครับ ไมล์แสนกว่าโล เอาน้องหมีไปนำเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
จองวันนี้แถมหมีแพนด้าอีกตัวนึง
แถมหมีแถมหมีครับผมเบาะหนังรอบคันครับผม สวยๆ หัวเกียร์ซิ่ง not อหัวเกียร์ not อ
ขอช่วยดิ
ของดีมันต้องโชว์
ไม่ได้ยินเสียงท่อนี่นอนไม่หลับ
ไม่หลับเลย รับยัง รับหรือยัง
หลับแล้วโอเค
รถกูจะรับแล้ว ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะรถบอกครับกับค่างวด 7,000 บาท สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกเสี่ยยะรับจบ0 บาทให้ป๊าดรถอีหยังคือมันง่ายแต่เนาะสีส้มจี๊ดจี๊ดจริงๆ นะ ได้แม็กที37 ยางรายไฟ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียม ฝาคาร์บอนอ๋อ พี่น้องเมืองเอา ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผม สวยมาก เอาถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
เอาแชร์ไปพี่น้อง ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยรวยขอให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านเด้อเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วแจ๋ว